เคยสงสัยไหมว่า โลกที่มีการแข่งขันสูงใบนี้ จะมีที่ให้เราไปยืนไหม โลกจะต้อนรับเราหรือไม่ และในฐานะอะไร ต้องใช้อะไรเป็นแรงผลักดัน ให้เราไปถึงจุดนั้น และเรา พร้อมไหม
วันนี้ศักยภาพทุกด้านถูกเชื่อมโยง เกิดเป็นธุรกิจครบวงจร ภายใต้ชื่อกลุ่มปตท. เพื่อสร้างความมั่นคง และนำพาประเทศไปยืนหยัดบนเวทีโลก กลุ่มปตท.รวมพลังขับเคลื่อนประเทศเพื่อไทย